คลินิกศัลยกรรมสามารถยิงโฆษณาใน TikTok ได้หรือเปล่า ข้อนี้เป็นข้อที่พี่โน้ตเนี่ยโดนยิงคำถามมากที่สุดเลยนะครับ ถ้าเอาตามระเบียบของทาง TikTok Shop จริงๆเนี่ยตัวธุรกิจศัลยกรรมเนี่ยถือเป็นธุรกิจต้องห้ามที่ไม่สามารถที่จะโปรโมทได้ แต่ว่าวันนี้พี่โน้ตมีเทคนิคตัวหนึ่งนะครับสำหรับใครก็ตามที่ดูคลิปพี่โน้ตอยู่แล้วอยู่ในวงการธุรกิจความสวยความงามหรือศัลยกรรมนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบเนี่ยเดี๋ยวพี่โน้ตจะมีทริคเล่าให้ฟังนะครับว่าเราควรจะต้องทำยังไงถ้าเราอยากไปดูใน TikTok Shop กันนะครับข้อแรกเลยนะครับให้เราเนี่ยทำการเปิดช่องใน TikTok Profile ขึ้นมานะครับโดยใน TikTok Profile เนี่ยพยายามเอารีวิวของลูกค้านะครับที่เคยมาทำศัลยกรรมในคลินิกของเรา หรือว่าอาจจะเป็นการสร้างตัวตนไปเอาคุณหมอเนี่ยออกมาก็ได้ เพราะการที่เราสร้าง TikTok Profile เนี่ยก็จะเป็นช่องทางหนึ่งในการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นผลงานแล้วก็ได้เห็นความน่าเชื่อถือของคุณหมอก่อนที่เขาจะตัดสินใจนั่นเอง แล้วข้อที่สองนะครับตอนที่เราเนี่ยมีการสร้างตัวตนใน TikTok Profile เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยทำการแปะลิงก์เว็บไซต์หรืออาจจะเป็น sales page หรืออาจจะเป็น Line OA ของเราเนี่ยในช่องแนะนำตัวตรง bio ของ TikTok Profile เราเพราะโดยธรรมชาติเนี่ยเวลาลูกค้าเนี่ยเขาเข้ามาถ่ายดูคอนเทนต์ในช่อง TikTok Profile เราแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาสนใจ หรือเขาอยากจะใช้บริการคลินิกของเราเนี่ยเขาจะกดจิ้มไปที่ตัวลิงก์ bio ตรงนี้ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะส่งลูกค้าเนี่ยออกไปนอกแพลตฟอร์มได้ แต่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะยิงโฆษณาคลินิกศัลยกรรมแล้วส่งลูกค้าออกไปยังเว็บไซต์ปลายทางหรือว่า Line Official Account ได้ ใครที่เป็นคลินิกศัลยกรรมอยู่ลองใช้เทคนิคตรงนี้อยู่ หรือถ้าเกิดว่าใครที่อยากรู้เรื่องเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำธุรกิจศัลยกรรมหรือความงามใน TikTok ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยได้ไหมครับว่ามีคำถามใดๆแล้วเดี๋ยวพี่โน้ตเนี่ยจะคัดเลือกคำถามมาทำคอนเทนต์ตอบให้นะครับแล้วเจอกันกับผม DIGITALNOTE ครับ